สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Standard Token และ Elite Token นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Bed War นั่นเองนะครับ วิธีการรับยังไง เราไปรับชมกัน เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรากดตัวคำว่า Holiday Event 2024 ที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับ เมื่อเรากดคลิกแล้วเราจะเห็นภารกิจทั้งหมด 2 อย่างนะครับ ซึ่งเราจะต้องรับตัว Standard Token ก่อนนะครับ เราถึงจะทำตัว Elite Token ได้นะครับนะสำหรับตัว Standard Token เราจะต้องเล่นมินิเกมอะไรก็ได้นะครับนะทั้งหมด 5 อย่างนะครับ ในโหมดที่มีชื่อว่า Mountain Quest นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับให้เรากดตัวคำว่า Play นะครับนะปุ่มสีเขียวหลังจากนั้นมันจะเด้งหน้าต่างให้เราเลือกนะครับให้เรากดตัวคำว่า Mini Game Mountain นะครับตรงนี้นะครับกดไปเลยแล้วเราก็รอเวลาจนกว่าเราจะวาร์ปนะครับเมื่อเราวาร์ปมาแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะครับเราจะต้องเดินไปตรงจุดที่มันเป็นจุดอะไรอะนั่นแหละที่มัน mark อยู่นะครับนะก็ถ้าเกิดเราเดินไปแล้วนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังนะ เราจะต้องรีบเข้าไปตรงจุดนั้นก่อนที่เวลานับถอยหลังจนหมดนะครับนะ ไม่งั้นเราจะตุยนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ เลยบอกทุกคนเพราะว่าผมตายจริง มินิเกมจะมีทั้งหมดตามนี้นะครับ ตัวมินิเกมแรกคือ Snowball Dodgeball นะครับนะ ขึ้นชื่อว่า Dodgeball ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรานั้นจะต้องโยนบอลใส่ฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามตกเหวตายนั่นเองนะครับ ก็มินิเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ต่อมาจะเป็น Ice Fishing ตัวมินิเกมนี้นะครับจะเป็นมินิเกมตกปลานะครับนะ ให้เรามาตรงจุดที่มันเป็นวงสีเขียวหรือว่าสีฟ้านะครับนะ แล้วก็ให้เรากด F นะครับ แล้วก็ให้เรากดคลิกตกปลาแบบเกม Fish เลยนะครับนะ แนะนำนะครับให้ไปหาไอ้วงสีแดงนะครับ เพราะว่ามันจะได้คะแนนเยอะกว่านะครับ และจะทำให้ฝั่งของเรานั้นเป็นฝั่งชนะนั่นเองนะครับนะ แต่ก็มันต้องแย่งกันเก็บอะไรมินิเกมต่อมาคือ Color Block นะครับนะ วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เราเคลื่อนที่นะครับไปอยู่ตรงสีที่มันแสดงบอกเรานะครับ ถ้าเกิดเรานั้นไม่อยู่ตรงจุดที่มันบอกนะครับ เราก็จะตกตายนะครับนะอ้อลืมบอกมินิเกมนี้เป็นแบบทีมเหมือนเดิมนะครับนะทุกอย่างนะเป็นทีมหมด ต่อมามินิเกมสุดท้ายนะครับคือ Fading Platform นะครับนะมินิเกมนี้ก็ให้เรานะครับอยู่ด้านบนให้นานที่สุดนะครับนะ คือให้เราเหยียบแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเกิดเราเหยียบตรงแผ่นพวกนี้มันจะหายนะครับ ก็ให้เราเอาชีวิตรอดนะครับ อยู่ให้นานที่สุดนะครับ ให้ตกเป็นคนสุดท้ายนะครับ เราถึงจะชนะนะ และเมื่อเราเล่นครบ 5 มินิเกม เราจะได้ตัวเหรียญตรา Standard Token มาแบบนี้นะครับ ไปดู Elite Token กันเลยดีกว่าสำหรับ Elite Token นะครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยจนกว่าเราจะเจอทางขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราเจอทางขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนขึ้นมาตรงจุดที่มัน mark บอกเราอยู่นะครับนะ เมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้รอเวลาด้านล่างนับถอยหลังจนหมดนะครับ และตัวบอสจะเกิดนะครับนะ เมื่อบอสเกิดแล้วเราจะได้ตัว Elite Token มาแบบนี้นะครับ วิธีการรับก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ bye.